ดูครับ ความซนของหนุ่มน้อยวัยสามเดือนยี่สิบวันครับดูฮะ ดูฮะเจ้าซีรีส์ครับ นะฮะดูดูดูลูกชายเจ้าอัศวินนะฮะนะ ดูความซนของเขานะครับดูความซนของเขานะครับซนจริงๆครับ ดูครับดูดูความซนของเขาฮะ ซนจริงๆฮะซนจริงๆนะฮะเด็กเหมือนเด็กอะฮะเหมือนคนนะครับนะฮะ ดูความซนนะฮะดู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 ปั๊บปั๊บดูฮะดูดูความซนของหนุ่มน้อยครับเจ้าซีรีส์ลูกชายอัศวินนะฮะ วัยสามเดือนยี่สิบวันนะครับ ดูความซนของเขาฮะ ดื้อจริงๆฮะไอ้เจ้าตัว ไอ้ตัวนี้ฮะ ดูฮะดูดูดูซนจริงๆนะครับ ซีรีส์นะฮะดูไอ้หนุ่มซีรีส์นะครับดูฮะดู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 เขาดูเขาฮะ ดูครับดูครับดูการสนของเขาการดื้อของเขานะครับ ดูชนเสาชน อะไรไปทั่วฮะ ดูฮะดูดูดูครับดูครับนะ <laughs> ดูความสนของเขา ดูฮะดูนะฮะ สนจริงๆครับสนจริง สนจริงๆครับ หนุ่มน้อยเจ้าซีรีส์ฮะดูฮะดูดูนะครับ